วันนี้มาทำเมนูข้าวต้มหมูสับด้วยกันนะคะ วันนี้อาการไม่ค่อยดีรู้สึกจะเป็นหวัดนะคะ ทุกคนแสบก็ใช้เป็นข้าวที่เหลือก้นหม้อนะคะ วันนี้จะทำข้าวต้มหมูสับสับหมูเรียบร้อย เดี๋ยวตักน้ำซุปนะคะ ไว้ใส่ข้าวต้มนิดนึงนะคะสำหรับวิธีการทำนี้นะคะ แสบทำบ่อยเพราะใช้ข้าวเย็นที่เหลืออยู่นะคะ ตอนนี้มาตั้งหม้อได้เลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยแล้วขอใส่กระเทียมไปหน่อยเดี๋ยวเราจะมาผัดให้มีกลิ่นหอมเลยจ้าสำหรับสูตรนี้ง่ายและสะดวกรวดเร็วเลยนะคะ อย่างว่าเนาะทุกคนทำงานที่ร้านอาหาร มีของอะไรหยิบใช้มันสะดวกสบายค่ะทุกคนนี่ ตอนนี้ผัดกระเทียมหอมเรียบร้อยแล้วขอใส่เป็นหมูสับที่สับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดลงไปให้มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ นี่จะได้ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ง่าย ๆนะคะ ที่แซบอยากกินมากวันนี้เพราะรู้สึกว่าเป็นหวัดนะคะ ทุกคนใส่น้ำซุปแซบใช้เป็นน้ำสต๊อกไก่นะคะ ต้มจากกระดูกไก่หอมๆเลยจ้าใส่ลงไปแล้วหลังจากนั้นใช้ข้าวก้นหม้อนะคะ ที่มีอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้านี่ต้มแบบนี้เลยนะคะ จะได้ข้าวต้มที่มีกลิ่นหอมเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราปรุงเครื่องด้วยซีอิ๊วขาวและตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ นี่ก็เป็นสูตรที่แม่แสบใช้นะคะ และตามด้วยพริกไทยนิดนึงนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยทุกคนเป็นรสดีนะคะ ไม่รู้ว่าติดรสดีหรือเปล่าหรือรสดีติดแม่แสบทำอะไรก็ต้องใส่นะคะ นี่จะได้รูปร่างตามนี้เลยทุกคนข้าวต้มหมูสับเสร็จแล้ว ขั้นตอนนี้ใส่เป็นต้นหอมผักชีลงไปเลยจ้าโรยไปตามนี้เลยนะคะ อือหือ อาหารแม่ครัววันนี้ขอบอกว่ากินแล้วจะโล่งคอมากๆ แต่ว่าเป็นหวัดขอเติมขิงลงไปนิดหน่อยหั่นซอยเรียบร้อยแล้ว ขิงของเราก็น่าทานมากๆเลยมา เตรียมตักใส่ถ้วยได้เลยจ้านี่ข้าวต้มสูตรพิเศษสไตล์ครัวแม่แสบเลยจ้า ตักลงไปวันนี้ทานกับพี่สองคนนะคะ ก็ตักเป็นสองถ้วยแล้วกันทุกคนเมนูง่ายๆนะคะ สไตล์ครัวแม่แสบ ขอใส่กระเทียมเจียวลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ นี่กลิ่นหอมมากๆทุกคนใส่เป็นขิงนะคะ ตามด้วยต้นหอมผักชีโรยไปเลยจ้านี่ก็จะได้ตามนี้มาตอนนี้ขอนั่งทานข้าวต้มนิดนึงนะคะ อาการไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่วันนี้ ขอทานให้อิ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวเริ่มทำงานได้จ้า เคล็ดลับดีๆ อาหารมื้อเด็ดๆสำหรับครัวแม่แสบขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ